ครับผมก็บทบาทในเรื่อง Love and Memories นะครับผมความรักความทรงจำนะครับผมชื่อบูพิงนะครับก็เป็นลูกของ คุณปราดนะครับไม่ใช่ปราชญานะครับเป็นคุณปราดนะครับก็เป็นคุณพ่อของผมเองนะครับคือในในครอบครัวเนี่ยตัวคุณย่าคุณย่าของผมเขาป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ครับซึ่งเราได้รับการดูแลคุณย่าได้รับการดูแลที่ดีมากๆจากคุณพ่อซึ่งเราเองเนี่ยเห็นคุณพ่อเป็นแบบอย่างในทุกๆเรื่องเราเราคิดตามเขาอยู่เสมอเวลาที่เขาทำอะไรให้คุณย่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรื่องมันดำเนินไปเรื่อยๆคุณพ่อเราเองก็จะมีโรคความจำระยะสั้นหายไป ซึ่งไอ้โรคนี้มันทำให้เขาบางครั้งเขาจำเราไม่ได้ด้วยซ้ำแต่เราอ่ะเป็นครอบครัวที่ดูแลกันด้วยความรักมาโดยตลอดคือมันจะมีการเล่าเรื่องของสองครอบครัวครับครอบครัวของนางเอกก็จะเป็นครอบครัวที่คุณแม่เกิดโรคอัลไซเมอร์ขึ้นแต่เขาดูแลกันเองด้วยวิธีในแบบของเขาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างคือดูอย่างไม่ถูกวิธีส่วนครอบครัวของผมเนี่ยดูแลกันอย่างถูกวิธีครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ความรักเข้าครอบโรคนี้เอาไว้ซึ่งมันก็จะมีการสอนต่างๆเกี่ยวกับเรื่องโรคอัลไซเมอร์อยู่ในนั้นด้วยซึ่งตัวตัวผมเองก็จะเป็นเหมือนในฝั่งของคนดูนะคนดูจะได้มานั่งแทนเราว่า เฮ้ยเวลาเกิดโรคอัลไซเมอร์ควรจะต้องทำอย่างไรอะไรแบบนี้ครับ
แล้วตอนที่เขาติดต่อมาทำไมตัดสินใจรับเล่น
อืม โอ้จริงๆต้องตอบแบบว่าตรงๆเลยว่าเพราะพี่แหม่มพี่ลาวัลย์บุญล้นเลยครับ คือ ผมเล่นเพราะพี่แหม่มเลย <laughs> ใช่ครับเพราะจริงๆรู้จักกับพี่แหม่มตั้งแต่ผมยังเด็กมากๆครับคุณพ่อพาไปที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือคุณแหม่มเป็นเหมือนครูผมอีกคนนึงครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย พี่แหม่มเขาก็จะสอนเรื่องพิธีกรให้ผมนะแต่ผมดื้อมากตอนนั้นน่ะติดเกมมากหรืออะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เอาเนี่ยวันนี้จะมาอยากเรียนรู้ตอนอายุเยอะแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับซึ่งจริงๆตอบตอบตกลงเพราะเรื่องพี่แหม่มแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเรามานั่งอ่านบทผมก็รู้สึกว่าเรื่องมันน่าเล่นมากขึ้นด้วยก็ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบคนเขียนบทด้วยนะครับคือคุณเจี๊ยบเขาก็แบบเขียนออกมาได้แบบสอดแทรกทั้งความรู้ความเข้าใจบางอย่างแล้วตัวเราเองก็มีคนแก่ในบ้านอีกเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเล่นเรื่องนี้เราโคตรอินเลยอ่ะคือเราเอาเอาสัญญาณเตือนภัยต่างๆของโรคนี้กลับเอาไปคิดหมดเลยแล้วเอาไปสังเกตอาม่าตัวเองบ้างหรืออะไรแบบนี้ครับซึ่งอาม่าผมก็ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นนั้นนะแต่เขาก็มีความขี้หลงขี้ลืมตามภาษาคนแก่เขาแต่มันทำให้เขามันทำให้ผมระแวดระวังมากขึ้นจึงต้องขอขอบคุณเรื่องนี้มากเลยครับเพราะว่ากำลังแอบคิดกับคุณพ่อถึงถึงถึงโรคนี้อยู่เหมือนกันครับใช่ครับ
งั้นอ่าอัปเดตเรื่องวันเกิดที่ผ่านมา
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็แฟนๆยังคงแบบว่า แสดงความรักกันในแบบเดิมๆใช่ครับก็แบบว่ามีขึ้นจอบ้างมีไปทำโปรเจกต์ตามจุดต่างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งความไม่เหมือนเดิมที่เกิดขึ้นคือเราเจอโควิด แล้วเราไม่สามารถรวมตัวกันได้ปกติเราจะรวมแฟนคลับเจอกันอะไรแบบนี้ครับแต่พอเจอกันไม่ได้ก็ใช้วิธีการผมไปตามล่าเก็บโปรเจกต์กันเองนะครับก็ไปตามจุดต่างๆที่แฟนคลับเขา ขึ้นป้ายขึ้นจอเอาไว้อะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปกับจอตรงนั้นอะไรเงี้ยครับก็ไปไปตามเก็บโปรเจกต์ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกทุกคนมากๆเลยทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับในต่างประเทศผมก็ยังแอบดูอยู่ตลอดถึงแม้ว่าตัวผมจะไม่สามารถไปถ่ายรูปกับโปรเจกต์ได้แต่ผมผมรับฟังรับแล้วก็รู้เห็นหมดเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยขอบคุณยูยูทั้งไทยและต่างประเทศด้วยครับขอบคุณมากครับ
เราได้ของพิเศษอะไรจากพี่สิงห์บ้างไหมคะ
ของอะไรพิเศษจากพี่สิงห์เหรอฮะ
อ่าฮะ
โทรมาสายหนึ่งผมก็ดีใจมากแล้วฮะ ใช่ครับไม่แกโทรมาวันเกิดแล้วครับแล้วก็โทรมาพูดคุยแล้วก็คือแกไปบวชใช่ครับแล้วก็คุยกันแล้วเราต้องเรียกว่าตอนนี้ไม่ใช่คริสสิงห์นะต้องเรียกว่าทิศสิงห์
อ๋อ
ใช่เพราะเพิ่งบวชออกมานะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เจอกันแล้วครับใช่ครับ
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหมคะ
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณในทุกๆอย่างเลยจริงๆกองเนี้ยฝากขอบคุณด้วยนะเพราะว่าแฟนๆส่งขนมมาส่ง food support มาแบบหนาแน่นเลยทุกคนเขาก็ได้ทานกันจนเต็มที่เลยครับบางครั้งก็เหลือแล้วก็มีโอกาสได้เก็บเอาไปฝากครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยคือแฟนๆน่ะ รักเราดูแลเราแต่เผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างนี่เป็นเป็นพลังมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ผมบอกมาตลอดอยู่แล้วว่าผมผมผมอินมากผมชอบมากอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆครับ
อ่าบทบาทพิธีกรตอนเนี้ยที่ได้รับเป็นยังไงบ้าง
บทบาทพิธีกรตอนนี้เหรอครับ อยู่ในช่วงฝึกฝนมากๆแล้วก็ เขาเรียกว่าลอกลายอะครับคือแบบว่าเราเราดูพี่เกลือดูพี่แฟรงค์เขาคิดยังไงเขาทำยังไงอะไรเงี้ยครับเราก็จะพยายามดูจากเขาแล้วก็คอยถามเขาตลอดว่าพี่แบบนี้โอเคหรือยังผมควรเพิ่มอะไรไหมผมควรปรับปรับปรับอะไรไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนแรกถ้าทุกคนสังเกตคริสดีๆตอนที่คริส ถ่าย Golden Song ซีซั่นสามนะผมยังไม่มีรอเรือรอลิงเลยอ่ะผมยังแบบว่า พูดอะไรแบบโต้งๆออกเสียงแบบสอเสือผิดอยู่เลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอย่างน้อยผมยังทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ผมดีขึ้นมากใช่ครับก็เนี่ยแหละครับได้ประสบการณ์จากผู้ใหญ่ทุกๆคนเลยที่มอบโอกาสนี้มาให้ต้องขอบคุณมากจริงๆครับแต่จะฝึกต่อไปเรื่อยๆครับอีกเยอะเลยครับใช่ครับ
ฝากผลงาน
ฝากผลงานพี่ไม่สบายใช่ไหม <laughs> ฝากผลงานนะครับผมก็ตอนนี้มีละครนะครับเรื่องนี้เลยนะครับความรักและความทรงจำนะครับผม Love and Memories นะครับยังไงก็ฝากดูด้วยเพราะว่ามันเป็นโรคที่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์แล้วมันมันใกล้ตัวมากนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาดูมันได้สาระแน่นอนนะครับผมมั่นใจเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับสงครามดอกไม้ครับยังไงก็ฝากด้วยเล่นกับพี่ลูกเกดกับน้องอ้ายแล้วก็เล่นกับอาดาวด้วยแล้วก็แม่ตุ๊กเดือนเต็มด้วยครับผมเนี่ยฝากเรื่องนี้มันมากแน่นอนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็รายการของช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผม Golden Song เวทีเพลงเพราะนะครับซีซั่นที่สี่นะครับแล้วก็ The Star Idol ครับยังไงขอฝากด้วยครับผม ครับขอบคุณครับ